เป็นคนชอบดูดวง พอหมอดูทายว่าดวงจะตก ก็เครียดวิตกกังวลมาก ตอนนี้เริ่มปฏิบัติตามแนวทางพระอาจารย์มาได้อาทิตย์กว่า เริ่มดีขึ้น ทำยังไงจะเป็นคนชนะดวงคะพระอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะ
ขนาดทำมาอาทิตย์กว่ายังดีขึ้น ถ้าทำตลอดชีวิตยิ่งอยู่เหนือดวง นี่คือคนเหนือดวง เขาทำนายว่าพระอาจารย์ต้นจะไปอย่างนั้นไม่รอดยังไงก็ต้องลาสิกขาไป มันก็เป็นจริงๆนะ แต่ว่าเราอยู่เหนือดวง เพราะการปฏิบัติของเรา ไม่มีอะไรมากำหนดชีวิตเรานอกจากการกระทำของเราเท่านั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติเลยก็เป็นไปตามดวง เป็นไปตามยถากรรมนี่แหละ หรือไปตามชะตานั่นแหละ แต่พอเราปฏิบัติเราสร้างเส้นทางชีวิตเราใหม่ได้ เรากำหนดชีวิตใหม่เราได้ใหม่ๆได้ ฉะนั้นทำต่อไปคือพระรัตนตรัย ขนาดทำมาเจ็ดวันเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันดีเลย ทำต่อไปเรื่อยๆ เหนือดวงแน่นอน แล้วอย่าดีกว่าดวงด้วย แล้วไปให้หมอดูไปไปทำนายใหม่ โอ้โห ไปทำอะไรมาเขาจะบอกอย่างนี้เลย จริง หลายรายแล้ว หลายรายแล้ว